อย่างหนึ่งนะครับที่ควรจะพิจารณาเวลาซื้อเครื่องซักผ้านะครับ โดยเฉพาะฝาบนนะครับ ก็คือเรื่องของตัวช่องที่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ควรจะเป็นช่องที่แยกแบบนี้นะครับ ที่มันอยู่ติดอยู่กับช่องน้ำยาซักผ้าหรือว่าช่องผงซักฟอกนะ ก็จากประสบการณ์นะครับ ถังบางรุ่นนะครับที่เติมน้ำยาด้านข้างนะครับ เขาจะอาศัยกลไกนะครับในการปั่นเหวี่ยง เพื่อที่จะให้ปรับผ้านุ่มเนี่ยมันไหลลงไปที่ถัง ทีนี้ตอนแรกมันก็ไม่เป็นไรหรอก คราวนี้เวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับ บางทีมันเกิดการอุดตันข้างใน แล้วตัวน้ำยาเนี่ยมันจะลงไม่ตรงรอบนะครับ แต่ถ้าหากเป็นช่องแบบนี้นะครับ น้ำเนี่ยเวลาที่เขาปล่อยเข้าเครื่อง ถ้าเป็นรอบอซักนะครับ กับรอบล้างหนึ่งเขาจะปล่อยลงผ่านช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำยาตัวนี้มันจะลงเต็มๆอ่าซึ่งปกติอยู่ละ แต่พอเป็นการซักน้ำสุดท้ายนะครับเขาจะมาปล่อยลงช่องนี้ก่อนนะครับ เขาจะมาปล่อยลงช่องนี้ เพื่อที่จะให้ตัวระดับน้ำยาเนี่ยมันท่วมหัวจุกตรงนี้ แล้วมันจะเกิดการลักน้ำนะครับ เพื่อที่จะดึงตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยลงในรอบสุดท้ายพอดีนะครับ ถ้าหากเป็นกลไกแบบนี้เนี่ยยังไงน้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะลงรอบสุดท้ายพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้ชัวร์กว่านะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ก็คือมันจะไม่ตันง่ายนะครับ ถ้าหากต้องการทำความสะอาดก็แค่ดึงตัวจุกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยล้างนะครับ หรือว่าจะดึงออกมาล้างข้างนอกก็ได้นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเขาปล่อยลงผ่านช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พอเป็นการล้างครั้งสุดท้ายนะครับ ล้างน้ำสุดท้ายเขาจะปล่อยผ่านช่องนี้ก่อนนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อที่จะให้น้ำยาเนี่ยมันไหลออกมานะครับ แล้วก็เป็นการล้างช่องตัวนี้ไปในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยใช้ไปเรื่อยๆถ้าหากเราไม่เผลอเติมน้ำยาผิดประเภท ยังไงช่องนี้ก็จะสะอาดนะครับนี่นะครับ มันดูแลรักษาง่ายด้วย แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยได้รับน้ำยาปรับผ้านุ่มเต็มๆด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามให้ซื้อที่มันเป็นเติมคู่กันสองช่องแบบนี้นะครับ บางรุ่นอาจจะมีช่องที่สามอย่างเช่นมีน้ำยาซักผ้ามีผงซักผ้าแล้วก็มีปรับผ้านุ่มนะครับแต่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้เลือกรุ่นที่ปรับผ้านุ่มเนี่ยอยู่ด้านข้างกับไอตัวน้ำยาซักผงซักแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะชัวร์กว่านะครับขอบคุณครับ กำลังปั่นน้ำผงซักฟอกทิ้งนะครับแล้วก็จะเป็นการล้างครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่ง เขาก็จะปล่อยน้ำเนี่ยผ่านช่องทางนี้นะครับเป็นหลัก นี่นะครับการปล่อยเห็นไหม สังเกตว่ามันจะออกฝั่ง ฝั่งซ้ายมือนะครับที่เขียนว่า detergent เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็คือการล้างครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการปั่นนะครับของการล้างน้ำหนึ่งพอปั่นรอบนี้เสร็จก็จะเป็นการล้างน้ำที่สองละ นี่นะครับกำลังจะล้างน้ำสุดท้ายละสังเกตจากตรงนี้ว่ามันเหลือแค่ เลขหนึ่งนะครับ อันนี้ผู้ช่วยนะครับ นี้ผู้ช่วย ถังหยุดแล้วนะครับนี่ เหลือล้างน้ำสุดท้ายนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำออกมา สังเกตนะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยจะมีสีขุ่นๆด้วย แล้วก็แยกเป็นสองทางนั่นเพราะว่าเขาปล่อยน้ำลงทั้ง ช่องหลักนะครับแล้วก็ปล่อยลงในช่องที่เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะหยุดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้มันเกิดการลักน้ำนะครับเนี่ยเขาจะหยุด หยุดปล่อยตรงนี้ก็จะเกิดการลักน้ำแล้วตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะค่อยๆหยดลงมาเนี่ยนะครับที่กำลังหยดอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือน้ำที่อยู่ในช่องปรับผ้านุ่ม แล้วเขาก็จะปล่อยน้ำลงอีกนะครับเนี่ยก็คือปล่อยลงสองช่องเลย ตอนนี้ถ้าหากในคลิปเนี่ยได้กลิ่นด้วยก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะครับ นะครับเขาจะปล่อยปล่อยหยุดหยุดไปปล่อยหยุดหยุดอย่างเงี้ยประมาณ สองสาม รอบนะครับ อันนี้ก็คือหยุดครั้งที่สองละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ลองกด เพื่อที่จะหยุดนะครับแล้วก็ เปิดดูซิว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยไหลออกมาเกลี้ยงหรือยังนี่นะครับนี่ เขาจะเหลือนิดหน่อยนะ นี่ครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นน้ำใสๆหมดละนะครับ นะครับเขาจะใช้หลักการการลักน้ำนะครับน้ำก็จะโดนดึงลงมานะครับ อันนี้ก็คือปล่อยครั้งที่สามนะครับ น้ำจะไหลค่อยๆแล้วก็เห็นเลยว่าแยกเป็นสองสายนะครับ ตอนนี้กลิ่นคือหอมมากเลยนะครับ กลิ่นนี่คือหอมมากๆเลย นะครับ อันนี้หยุดครั้งที่สามแล้วนะครับ อ่า แล้วก็เป็นการปล่อยน้ำครั้งที่สี่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็หยุดครั้งที่สี่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปกดเพาะเพื่อแบบเปิดฝาเครื่องนะครับ มันก็เลยไปกวนโปรแกรมการทำงานหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ก็นี่แหละปกติเขาก็จะทำทำหยุดๆนะครับ นี่ถ้าหาก เอ่อ เครื่องเครื่องที่ บ้านของเพื่อนๆคนไหนนะครับทำงานแบบนี้ก็ มั่นใจได้เลยนะครับว่าน้ำ จะ เอาปรับผ้านุ่มออกมาเนี่ยในรอบการปั่นที่แบบแม่นยำเป๊ะๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็เป็นการหยุด ครั้งที่ห้าแล้วนะครับ อันนี้การปล่อยน้ำครั้งที่หกนะครับ เนี่ยเขาก็จะ ปล่อยหยุดปล่อยหยุดสลับกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็จะปล่อยแบบเต็มที่ครั้งเดียวจนกระทั่งน้ำเนี่ยเต็มถึงระดับที่ตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยจะปั่น นะครับ เพื่อที่จะ ให้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยกระจายตัวทั่วนะครับ แล้วก็ตามด้วยการปั่นแห้งครั้งสุดท้ายนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการปล่อยแบบครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยจะกลับมาพุ่งเป็น สายเดียวอยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ก็คือเขาก็จะปล่อยจนเต็มแล้วนะครับ แล้วจากนั้นก็จะทำการปั่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แล้วก็ ปั่นแห้งตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานของ ช่อง เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบที่อยู่ด้านข้างบนตรงนี้นะครับ